ไม่เก่าเปล่า
เมฟเอาไหม เอาไหมคะจะเอาจ้า
จ้า
หนูอยากได้จ้า จ้าสวยเหรอจ้า ขอบคุณป้านัทยัง ขอบคุณค่ะป้านัทขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอเค้กก่อนลูกรอเค้กก่อน เออวายอยู่นั่นละระหว่างรอกินขนมก่อนนะคะ ระหว่างรอเค้กกินขนมก่อน นี่เลยค่ะ อ้าวป้ายอยู่ไหนไม่เห็นป้าย อยู่นี่ค่ะ โอเค ไปจ่ายตังค์ก่อนนะคะ ไม่มีค่ะ
โอ้ยจะเข่าสองอันก็บ่อยู่
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณป้านัทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเป่าเค้กกันโอเคเมเมฟได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะเอ้ยยิ้มสวยเลยปะเมฟสวยยังวันนี้เมฟสวยยังเมฟสวยยังเมฟมาสวัสดีค่ะก่อนเร็วๆเร็วจ้าก่อนหันหน้ามาลูก
ก่อนเลยจ้าก่อน จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ หนูโตแล้วนะคะหนึ่งขวบแล้วค่ะ เย้เอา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 สิยัง
ติงตาละดิตะติงหน่อยตะติงหน่อยติงตะ
อยู่กับยาย อยู่กับยายค่ะ นี่ถ่ายวิดีโอมาให้ป้าป้านานาดู
โนโนโนมอนมอนกัน บายบาย
สวัสดีค่ะยังลูกจ้าสวยก่อนจ้า
สวัสดีค่ะจ้าสวยจ้าสวยจ้าสวยจ้าจ้าสวย
จ้าจ้าก่อนเร็วๆ
ก่อนตาตาหวานตาหวาน
สวัสดีค่ะดูสิดูสิดูสิ
มาเมฟ มาเอฟเอานี่เอานี่ตาหวานก่อนตาหวาน ตาหวาน
ปิ้ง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 ตาหวานทำไง
ตาหวาน
ตาหวานทำไงลูก
ตาหวานทำไม่เป็นแล้วตาหวานอ่ะ
อ่ะตัวมือแปะๆเหรอ
หนูเป็นเด็กดีไหมคะ พูดยากไหมเอ่ย
อ่า
พูดยากไหมเอ่ย สวัสดีค่ะสวยๆสิ
จ้า
จ้า
เก่ง เมฟเก่ง
บายบา ย
เมฟเก่ง
บายบายส่งจูบส่งจูบส่งจูบ
ไอ้ไอ้ตอนนี้เมฟตื่นนอนแล้วค่ะเมฟตื่นนอนแล้วค่ะเพิ่งตื่นนะคะไหนปะพี่อยู่ไหนนะปะพี่อยู่ไหนนะอ้าวปะพี่ไปเอาเค้กมาหน่อย
เอากลางวันเนี่ยเหรอ
อืม
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังเร็วๆนี่แหละ
ยังเอาเค้กเรื่องนมเปรี้ยว
ยังยังเดี๋ยวนมเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยเอาเขาชอบกินนมเปรี้ยวไหนเขาจะเอานมเปรี้ยวทำไงทำไมก่อน นี่ทำไงก่อน สวัสดียัง สวัสดียัง
นะ
จ้า เดี๋ยวไปเอาเค้กก่อนมันมี มันมีไอเนี่ยอยู่นี่ในกระเป๋ามันมีดูสิดูสิโอ้ยฮอนฮอนว้านี่ไง
ไปไหน
เฮ้ไปไปไปพี่เดินไปแล้ว
มันบ่แข็งเลย
พี่เดินไปแล้ว
ตู้เย็นนี่บ่
จ้ะ อืมเค้กป้านัทซื้อให้หน
โอู้
โอ้ไปดูสิไป
ไปนู่นเหรอ
อันนี้ไงทำนี่เปิดดูสิเอ้ยเมฟเออเออเออ
โอ้โห
นี่เลยฮะหนูชอบเหรอลูก
อะไรนี่
นางทั้งตู้เย็นเลย
เทียนนี่นี่
เขาให้เทียนด้วยเหรอ
มีเทียนมาเลย
โอ้ว้าว ใครดีใจยกมือขึ้น
อืมคือดังกุลุก
ใครดีใจยกมือขึ้นหน่อยเดียว
เนี่ยเอาตำเรือสูง
อืมโมแมนโมแมนเป็นเค้กหนูอืม
โมแมนบ่ มันเปิดจังไงล่ะกล้องคือวือว่าให้โซ่ใช่ไหมโอ้ยเขาติดเตียงไปเบิดเลยจะสับโอ้ย
อืม เดี๋ยวมองหัวมัน
เฮ้ย
มันสมวดคิวพอมองมองมองดูดูมองสายตาดูสายตา เร็วเร็วบอกกับพี่เร็ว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 
แหม
ไหนไหนใคร
อยู่เฉยๆ
ไหนใครจะแกะไหนใครจะแกะ
เอ้าผู้ใดข้างล่าง
อันนี้อลิสนะอลิสก็ย่างเก่งแล้ว
เดี๋ยวเมฟเดี๋ยวเมฟ
เมฟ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 
นะหนึ่งสองช่ำ
หนึ่งสองสหันไปหาเมฟดิหนึ่งสองเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวช่ำบ้านใดอยู่ เอาหนึ่ง
เมฟเมฟดู
หนึ่งสองช่ำ
เมฟดูเมฟดูอะไรในนี้
โอ
ว้า
้
ว
เดี๋ย
อ่าดีใจเหรอ
ว
ดีใจใช่ไหม
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ชัยก่อนนี่หนูหนึ่งขวบแล้วค่ะว้าวพี่ไอรีนไปเอานมเปรี้ยวมาให้น้องหน่อยแอบน้องไว้ก่อนเป่าเป่าเทียนก็ให้น้อง
นี่ไง นี่ไง อันนี้ จื้อ
โอ้ my god
ว้าว
my god ว้าว
ว้าว
อืม
นี่ไง
เนี่ยเป่าเค้ก ปีนี้ว่าจะไม่จัดให้น้องนะคะ พอดีป้านัดอ่าป้านัดมีความใจดี อยากซื้อเค้กให้น้องแล้วก็เลยได้ได้แบบว่าได้เป่าเค้กให้น้องแล้วซื้อคือเฮาบ่ได้จัดงานเนาะ
อืม
เออ ก็เลยพอดีคุณยายก็อยู่ก็เลยต้องเป่าก็เลยอยากเป่าเค้กกับคุณยายด้วยเอาปล่อยวันมันสิเห็น
เอาเป่า ไปไป
อืม
น่ะยืนขึ้น
เดี๋ยววันนี้เอาวันนี้เอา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 อะไรนะ
เจ้าว่าไปไอ้ยาบาจุม
เอาไฟก่อน
อู้จะตูตู้ปูปะตูปูปามเนี่ยเบิ่งอ้วเป็นเล่นรถหนูวะ
แล้วพี่เมย์อยู่ไหนอ่ะ
จังหวะ
เอาปิดพัดลมก่อน
ห้องน้
ปิดพัดลมก่อน
ตึงตึงตึง
ำมาเร็วแม่
พี่เมย์ก็รู้อยู่ว่าจะเป่าเค้กน้องพี่เมย์ก็ไม่อยู่
มันปิดแล้ว
ไม่เป็นไรมันเป็นคู่กัดกันของเมฟ
เอ้าโอ้มีไฟด้วย
โอ้ my god เห็นน้องไหมอยู่ใกล้ๆไง
โอ้มันยังกัดคอคือว่าปิดตัวนี้
หืม
Happy birthday to you Happy birthday to you
อยู่ใกล้ๆน้องลูก Day to you เดินมาหายายด้วย Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
เอาหัวขาด พี่อลินเป็นผู้ถือกองให้
Happy birthday to you โว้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 
ดูอยู่เห็นยายด้วยเออ
เอาอธิษฐาน
Happy birthday to you
Happy birthday to you ว่าจะประจับมา
Happy birthday to you
Happy birthday ตบมือ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ตบมือ เด ดูดู
เอาเอาเอา
เย้เย้
เอ๊ะเอาเป่าเป่าเป่า
เย
เป่า
เป่าดู
้เป่าเป่า
เป่าเป่า
เมฟเมฟเมฟดู เป่าเร็ว เป่าเร็วเร็ว
อย่างนี้
เป่าเร็วเร็วเป่า
เป่าเลยเป่าเป่า
เอาเป่าเร็วๆลูกเป่าเร็วๆ
เป่านี่เป่านี่เอาปะปี้เป่าเอาเป่า
ว้า
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
บ่โตอีแน่
ขอบคุณค่ะเลยยา
สุขสันต์วันเกิดนะ
ว่าสิว่าจัง
ปะปี้
ลูกนะ
จ้ายัง จ้ายัง
จ้าอย่างจ้าก่อน
ครบรอบปีแล้วลูก
จ้ายังจ้า
สวยแล้ว
อืม
สวยยัง
ปีจ้าสว
จ้าหน่อยจ้
ย
ครบหนึ่งปีแล้วนะคะ
างงอยู่
ครบหนึ่งปีแล
หนึ่งปีแล้วค่ะ
้ ว
จ้า
ขอบคุณก่อนขอบคุณป้านัทซื้อเค้กให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาธุเร็ว
สาธุจ้าจ้
สาธุก่อนจ้าก่อนเร็วๆ
จ้
า
จ้
า
โอเค
า
งงอยู่อหย่างวะ
เออเป็นหยังมาบ่เคย
เออ
อืม
เห็น
เอามามิมีนี่ให้
มีโอ้มีนมเปรี้ยวด้วย
มามิมีนี่ให้หนูอ้า มันมากหลาย
เยี่ยมสวัสดีค่ะเด้อ
โอเค เอามามิมีนี่ให้หนู
อะ จ้า
โอ้
เออหัวนะ
อืม
โอเคแบบนี้เอาเนี่ยให้ยายกินด้วยเพราะว่าอากาศมันร้อนนี่ไง
โอเค มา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 
ขอบคุณป้านัทนะคะ ขอให้ป้านัทสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ
เจริญ
จ้
อืมเจริญ
รุ่งเรือง
าขอบคุณมากครับ
รุ่งเรือง นี่เห็นไหมนี่หนูหม่ำไหมไหนลองชิมดิ
เอาไหน เอาจ้าเอาไหน
จ้าพร้อมเอาไอ้หยัง
ไม่อยากไม่อยากกินนะ
โอ้เสียเอาเค้กพร้อมบอกอ๋อเอาเค้กหนูด้วยใช่ไหม
โอเคความเหรอโอเคโอเคโอเคอะนี่นมเปรี้ยวก่อนอะ
ซิมไม่ได้กิน หนูกินไปแล้วไงยา
อะพี่ทำให้แล้ว
นะ
เอาเอาเปิดพัดลมในบ้านมี่
อืม เอาเอาพี่ไม่เอาช้อนเอาช้อนมาตักใส่ปากให้น้องกินหน่อยสิ
เสียบปลั๊กก่อนหญิง
จ้า
อาเมฟนี่ กินนมเปรี้ยวนี่พี่กินนะนี่
เมเมฟ
เมฟ
เมเมฟ
โอ้ลมเย็นจังเลยอะมามา
เมเมฟ เพราะว่าน้องยังไม่รู้เรื่องอะมิก็เลยไม่อยากจัดให้น้องว่าน้องเป่าเค้กไม่เป็น
ไอ้มันเป็นอัน
เอาออกเอาแกะออก
ก็นึกว่ามันสิละลายอะตัวนั้นตัวเคลือบข้างนอกนะ
ว้าน่าจะอยู่ฝั่งนี้แหละเออ
เคลือบนะ
บ่กินซ้ำ
อ๋อ
อืมแล้วค่อยเอาใส่ตู้เย็นไว้
เอา
อืม
ในเมียนไว้เดี๋ยวบัดนี้
เฮียซะเนาะ
ว้า
เออ
ว สิบ่หากบ่น้อ
เย้
เออน้อง
เย้
น้องชอบนน้องมามากินหวาน
ให้กินอังมี่ได้เลยไหมล่ะ
อันอันนี้น้อยเด้ออย่าให้น้องกินหลายแล้วจะผ้ามาลูกผ้าเผื่อน้อง โดนเสื้อน้องมัมก่อนอย่าให้
อ้า ว
โอ้มันเย็นบ่อืมมามักแล้ว
เย็น อืม
เนี่ย
บ่มักอีหลี
น้องไม่ชอบหวาน
มันมองมากว่า
มามีไม่ชอบหวานแบบพี่ระวังดูดูดูมือน้อง
จังหน่อยก็สิเค้กก็ทำตัว
พอแล้วงั้นอันนั้นพอละ
สตรอเบอรี่
อืมมาเอาไปเอามีดมาให้คุณยายกินด้วยนี่กินข้าวแล้วพอดี
ติดนิ้วมืออยู่เด้ปะปี
กินข้าวเสร็จพอดีเลยซิมแล้วบ่ยายแซ่บบ่
อืม แซ่บ
แซ่บอยู่ไปเอาเอาจานมานำลูก
จานมาบานนี้สิกินมา
คุณ
อยู่ร้านดังบ่
อืม
โอ้ยหาวน่องจังไหนเดียวเนี่ยเอา
เอา
เอาปูเอาปูนี่ โอเค เอาเอาเอาเทียนออกก่อนยาย
เอาเอา เรียกไปแม่แล้ว
เอาตัดเลยยาย เอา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 เม็ดเม็ดตัดเร็วเม็ดตัดให้ยายเร็ว เอาแบบพี่จับ
อันนี้แต่ได้ยาย
แบบพี่จับมือลูก
เฮ้ยอันนี้ก็เล่นมีดจังเลย
อืม
ตัดจังไงล่ะ
เออนั่นแหละ
อู้มันแข็ง
ลูกคือพอคือพอคือลูกแล้วมันหัว
มันแข็งแต่แต่แต่
จับไปนี่ไง
มันแข็งเออ
เอ อ
ยายซอยนำ
จัดลงดิน
อ่าพอแล้ว
ให้
เลยจ้ะ
บัดนี้ปปี้ตัดให้ดีกว่าบัดนี้
ยายช่วยด้วยให้ยายช่วยด้วย
โอเคพี่ตัดให้ดีกว่ามันแข็ง
อืม
โอเคปึ๊บอู้
แมงวันมันคือจับ
ตอนพ้องมัน
ปึ๊บ
อู้ยายกินยายไปไอติมยาย
แซ่บแซ่บตีน
มันเป็นอาทิตย์เป็นไอติมบอก
จ้ะ
แซ่บตีนเลย
ปอนด์นี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพราะว่าไอติม
ปอนด์ครึ่งใช่ไหม
โอ้ย
ยายเหรอบ้างยาย
แซ่บแซ่บตีนมานะ
อืม
อ่าโอเค
Thank you
จังไม่ยอไปกินบัดนี้
อืม
อ้าว
ไอ้เจ้าบูฮู ไม่กินอะไรอ่ะ
ไปเอาเองไปดูไปไปเอาเองเลย
นี่ไง
ตัดไปลูกไปไปตัดให้พี่เมย์ด้วยไป
ไม่กิน กินนมเปรี้ยว
เพราะว่าน้องตัดให้ยายแล้วทีนี้เด็ก ๆ ตัดเอาเอง
แซ่บแซ่บ
นี่เอานี่ไหมล่ะ
แซบแซบแซบ
อุ้ยมันเป็นไอศกรีมหมดทุกอันดูนี่คือบักสตรอเบอรี่คือเป็นอัน
อืมมันเป็นของแท้
เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหม
คือแล้ว
ไม่ก็มันก็มันออกจากตู้เย็นแล้วไง มันก็เป็นสตรอเบอรี่
อ๋อ อ่ะ
เออ
กินเป็นบ่ล่ะ
เอา <laughs> ลูกสร้างทั้งไหน
บ่กินบัดนี้ข้อยก็
อืม
โอ้
ไม่ชิมเฉยๆ
ไม่อยากมากินบ่
ไม่กินเลย
เอาพ่อใหญ่มา
เอาหนูไปตัดเอาก็ยังมาไปตัดเอา
ย่างไปแล้วงานไหนหรอก
มาแต่เอาเลยนี่
เฮ้ยหนูไปตัดเอาเลยพี่ลินตัดเอาเลย โอ้ยห่อนห่อนห่อน ตัดเอาเลยค่ะ
คนลงอยากได้ง่ายได้หน่อยซ้ำได้
เด้
จ้าเอามาจากตะเฮ็ดตูดเฮียผุนนั่น
เอานมเปรี้ยวอยู่ไหนนมเปรี้ยวให้หนูหน่อยให้มันส่งเบิ่งค่ะเพิ่นอันนั้นตี้เพิ่นเพิ่นเห็นหลายอย่างเพิ่นเห็นเค้กพร้อมเดิ
ไม่เอา อยากเรียนที่ เอาอย่างบัดนี้
มันอยากเล่นเค้ก
อันหนึ่งจ่อใครเก่งยกมือขึ้น
มาผ้าออกข้างนั้นนะถ้าไม่กินนมมาผ้าออก มันร้อนอาจ้ะอาจ้ะเออ
ไหนโอ้โห
อีกไหมล่ะ
ไอ้หยังอ่ะ
อืม
มากินเพิ่งไฟนั่งก็ดีกระได
อืม
เฮ้ย
ตัวตัว
อร่อยไหมลิน
แสดงว่าแซ่บด้วยนี่
อร่อยค่ะ โอ้ดูอ้วดูอ้ว
แสดงว่าแซ่บยับเข่ายับเข่า
อ้วอร่อยแล้วมันก็คืออ้วได้อ้วกินอ้วอ่าใส่พุ่นอ๋ออ้วก็กินด้วยละ
วันนึงกินบางหน้าเอาบานนี้กินได้เดียว
เออเออเออเอาอีกเอาอีกเงือกหัวเอาอีก
ว่าเงือกหัวเงือกหัวแล้ว
เอาอีกบละ
กินได้ได้ล่ะแม่ล่ะ
เออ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 
ให้กินได้ได้ผู้มีวันเกิดแม่ล่ะ
พูดอะ
ต้องขอบคุณป้านัทถ้าไม่มีป้านัทก็ไม่ได้กินเพราะว่าจะไม่จัดข้ามาบ่จัดต้องทิพย์ก็คือสิบ่มีเค้กให้น้องพร้อมนะ เพราะว่ามันมันเป่าว่ามันเป็น
โอ้แสดงว่ามักยับเข้ายับเข้า
เออ ใช่ไหมคะ
ไปแล้วมี
ขอบคุณขายยัง ขอบคุณขายยัง อันนี้มาเศร้าอ่ะ
ว่าหันกับกลุ่มโจก
เฮ้ยเนาะ
เอาแล้วอ่ะ
อ่ะโอเคอ่ะลาลาป้าป้านะนะเร็วๆอย่าไปรอเห็นโฮมบ่
เก็บไว้รอเออ เอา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 
อ่ะเร็วๆขอบคุณขอบคุณคำอวยพรล่วงหน้าจากป้าป้านะนะนะคะ
อวยพ รค่ะ ขอบคุณค่ะขอบอ่ะจ้าก่อนขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะก่อนเมฟจ้าก่อนเมฟเมฟฟังหน่อยมีขอบคุณค่ะก่อนเร็วจ้า
จ้า จ้าก่อนโอเค
จ้
ว่าน่ะเก่ง
ไอ้เก่ง
า
หลาย
ยกมือ
คือโอเมฟเก
เอ
ตาหวานตาหวานปิ๊ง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 
ตาหวานปิ๊ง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 เอาจุบพร้อม
จูบตาหวานก่อน
ต้องจุบ
ตาหวาน
ตาหวานตาหวานปิ๊ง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 
ตาหวานปิ๊ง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 ทำไงโอ้ยอยากแสดงอยากแสดงเอาโอเคค่ะ
อืม
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณป้านัทค่ะ ขอบคุณทุกคนด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บา ย
จุ๊บ
ว้า
จบอ่ะ